ก็ปลูกหยังล่ะครับ อยู่นี่ก็ได้ปลูกนี่ปลูกแปลงนั่นกับแปลงนี่แหละ ครับ
ที่นี่มันถิ่มไปซื่อนะ
ครับเดี๋ยวนี้ถิ่มไว้ซื่อ
คือว่าปลูก
บ่มีน้ำมีน้องถิ่มไว้ซื่อ
เสียดายอากาศนะ
ครับ เสียดาย ไหลลงมาพุ่น อันนี้ก็ดี นี่ละปลูกไปนี่
บ่มีโรคเสียดินเรียก
บ่มีนะตั้งแต่ผมทำนาเขาก็บ่มีบ่ก็มีโรค
เป็นพืชทนแล้งเนาะ
ครับ
บ่ได้ฉีดยา
พยายามให้เขาเจ้าพูนสายพุ่น เจ้าหญ้าซุมือซุมือเนี่ยมีโรคมีหยังดอก
ปลูกง่ายดูแลง่าย
ครับปลูกง่าย
บ่
เสียดายอยู่อยากปลูกอยู่ขันมีน้ำมีหนองดีผมอยากปลูกคือเก่า มันเป็นอหย่างไรเป็นงานที่
ประจำตัว
ประจำตัวของคนแก่นี่มันเรียนง่ายๆไหมครับ
เคยปลูกมาแต่เป็นบ่าวเนาะ
ครับแต่เป็นว่าก็เคยปลูกมาจนว่าได้ลูกได้เมียได้ลูกเต้าก็ได้ปลูกคือเก่ามาเศร้าระยะนี่ล่ะระยะน้ำบ่มีมันแห้งมันแล้งนี่มันเฮ็ดแล้วก็บ่ได้ผล
ก็ได้ปลูก
ครับมันขาดทุนก็เลยบ่เฮ็ด
แสดงว่าที่ผ่านมาเราสร้างฐานะได้ญ้อนปลูกถั่วบ่ครับ
ครับผม แล้วนาเขาตัดเกี่ยวเขาเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็มาไถปลูก ครับ
ปลูกมีน้ำ
ดูแลรักษาง่ายบ่
ผลนี่เหรอ
ง่ายอยู่นี่หัวหน้าดูแลรักษาง่ายอยู่ค่ะนี่ นี่แหละที่ผมปลูกก็ได้ซ้ำเนี่ย
เสียที่แต่ว่าบ่มีน้ำเนาะ
ครับ เสียที่อย่างเดียวแต่ว่าน้ำบ่มี คันน้ำบ่มีเฮ็ดลงไปหยังมันก็ตาย
ถ้ามีแหล่งน้ำสิปลูกอีกบ่
คันมีแหล่งน้ำก็สิปลูกแหล้วครับสิปลูกอีกอยู่ ให้บ้านเฮานี่คันมีแหล่งน้ำเขาเจ้าก็สิมาปลูกหลายอยู่บ่
ปลูก